รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดลำพูน ประจำเดือนมิถุนายน 2568 เศรษฐกิจจังหวัดลำพูน ขยายตัวร้อยละ 10.3 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนจากเครื่องชี้ด้านอุปทานที่มีการขยายตัวร้อยละ 6.3 จากผลผลิตภาคอุตสาหกรรมที่ขยายตัวร้อยละ 8.5 โดยส่วนหนึ่งจากภาคธุรกิจที่ได้รับการส่งเสริม BOI เริ่มมีการลงทุน และสินค้าประเภทชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องจักรและอุปกรณ์ ภาพรวมยังคงขยายตัวได้ดี เนื่องจากการเร่งสะสมสต็อกสินค้าก่อนที่มาตรการภาษีของสหรัฐจะมีผลบังคับใช้ ดัชนีผลผลิตภาคบริการ ขยายตัวร้อยละ 5.6 จากการท่องเที่ยวที่ยังคงมีทิศทางขยายตัว สำหรับในเดือนมิถุนายน 2568 มีจำนวนผู้มาเยือนจังหวัดลำพูน ขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 8.3 และมีรายได้จากผู้เยี่ยมเยือนเพิ่มขึ้นร้อยละ 8.9 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ขณะที่ดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรม ขยายตัวร้อยละ 3.1 จากการขยายตัวของปริมาณผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญของจังหวัดลำพูนได้แก่ มะม่วง และลำไย ประกอบกับปริมาณผลผลิตภาคปศุสัตว์ ขยายตัวตามความต้องการบริโภคภายในประเทศเป็นสำคัญ เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ ขยายตัวร้อยละ 21.8 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนจากดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐ ที่ขยายตัวร้อยละ 40.1 จากการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำและงบรายจ่ายลงทุนที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ด้านดัชนีการบริโภคภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ 1.8 จากจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ที่ขยายตัว เนื่องจากมีการชะลอการซื้อมาตั้งแต่ช่วงต้นปี โดยรถยนต์ในกลุ่มที่ขยายตัวได้แก่ รถยนต์นั่งพลังงานไฟฟ้า และรถยนต์นั่งไฮบริด ขณะที่ดัชนีการลงทุนภาคเอกชนในเดือนนี้ หดตัวร้อยละ -9.2 สะท้อนจากการหดตัวของจำนวนรถยนต์พาณิชย์ที่จดทะเบียนใหม่ โดยเฉพาะในกลุ่มของรถกระบะ และพื้นที่ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างรวม ที่หดตัวจากการเข้มงวดในการอนุมัติสินเชื่อของสถาบันการเงิน และสภาวะหนี้ครัวเรือนที่ยังคงอยู่ในระดับสูง ด้านการเงิน สภาพคล่องในระบบสถาบันการเงิน มีปริมาณเงินฝากรวมขยายตัวร้อยละ 1.7 ขณะที่ด้านปริมาณสินเชื่อรวม ขยายตัวร้อยละ 1.2 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อของจังหวัดลำพูนในเดือนมิถุนายน 2568 อยู่ในเกณฑ์ทรงตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยมีการเปลี่ยนแปลงในหมวดอาหารสดจากราคาผักที่ปรับตัวสูงขึ้น ประกอบกับหมวดพลังงานที่หดตัวในอัตราที่ชะลอลงตามราคาน้ำมันขายปลีกภายในประเทศ ด้านการจ้างงาน ภาพรวมหดตัวในอัตราร้อยละ -1.8 ภาคธุรกิจหลายแห่งต้องปรับตัวเพื่อรับมือกับต้นทุนที่สูงขึ้น และมีการปรับเปลี่ยนเชิงโครงสร้าง โดยนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ทดแทนแรงงานคนเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่ภาคเกษตรกรรม มีแนวโน้มจ้างงานลดลง จากปัจจัยด้านราคาสินค้าเกษตรที่ไม่สอดคล้องกับต้นทุนการผลิต ทำให้ไม่คุ้มกับค่าจ้างแรงงานในการเก็บเกี่ยว
ช่วงแนะนำของดีประจำจังหวัดลำพูนจ้า รองเท้าแฮนด์เมดชัชพร ทำมือทำเองทุกคู่ ผลิตจากโรงงานผลิตรองเท้าแฮนด์เมด ตำบลป่าสัก อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดลำพูนได้ดำเนินการสนับสนุน จดทะเบียนเป็นสินค้าโอทอปของจังหวัดลำพูน การันตีของดีประจำตำบล สวยแบบมีเอกลักษณ์ทุกคู่ ท้าให้ลอง บอกเลยว่าถูกใจแน่นอนจ้า ติดต่อสอบถามได้ทางช่องทางนี้ได้เลยจ้า